มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา ร่วมกับ S Channel เสนอ รายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต ช่วงที่ หนึ่ง ร่วมปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตโดย บริษัท International Laboratory จำกัด มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ บัตเจ็ต คิดถึงบริการรถเช่า คิดถึงบัตเจ็ต เครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ The Professional Makeup เปาซิลเวอร์นาโน สูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
สวัสดีค่ะ พบกับรายการปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิต รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคม ให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ค่ะ ปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตในครั้งนี้เป็นชีวิตรันทดของคุณยายเบ้าวัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่ต้องแบกภาระถึง สาม ชีวิตด้วยกัน คนแรกคือลูกสาวคนเล็กพิการตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด และหลานที่เกิดจากการถูกข่มขืนของลูกสาวคนนี้ รวมทั้งหลานที่พิการปัญญาอ่อนที่ลูกคนอื่นนำมาทิ้งไว้ให้เป็นภาระค่ะ
แม้ยายเบ้าจะมีอายุมากและยังเป็นโรคคนแก่ที่มักมีไข้ขึ้นสูง สามวันดี สี่วันไข้ แถมยังมีอาการเจ็บปวดที่ขาเป็นประจำ แต่ยายเบ้ายังต้องดิ้นรนสู้ชีวิตด้วยการออกไปรับจ้างทำงานหนัก เพราะถ้าเธอไม่สู้เสียคนแล้ว นั่นหมายถึงอีกสามคนที่บ้านจะต้องหิวไม่มีอะไรประทังชีวิต และภาระนี้คงต้องวางอยู่บนบ่าแกไปตลอดเวลา จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายในชีวิตของแก
ยายหน้าตาเหนื่อยเหนื่อยไม่สบายไม่ไม่สบายอยู่ปะคะ
เหนื่อยจ้ะ จ้ะไม่สบายจ้ะ
เป็นอะไรอะคะ
ความดัน
เป็นความดันโรคเดียวเหรอคะ
จ้ะ
อืมคุณยายเนี่ยขอคุยชีวิตคุณยายนิดนึงนะคะ
จ้ะจ้ะ
คุณยายเป็นคนที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่จ้ะ
คุณยายแต่งงาน แล้วมีลูกด้วยค่ะว่ามีลูกหลายคนเลยมีกี่คนคะ
โอ้สิบกว่าคนแต่มันเสียหมด
แล้วตอนนี้เหลือกี่คนคะ
เหลือเจ็ด
เสียไปเจ็ดก็เหลือหกคน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่